แบบไม่อวยเลยก็คือตอนนี้ซอยอยู่ใช่ไหมแล้วผมก็เอาโทรศัพท์ไปข้างหน้าก็คือกด3จังหวะติดนะครับอันนี้ไม่ได้อวยนะคือจริงๆนะก็เลยได้ครับ <laughs> คือไม่ได้หวังว่าจะกดติดนะแต่มันกดติดไงโอเคเดี๋ยวเราไปแวะเวียนประเวศนะครับผมนะได้413นะครับเพราะว่ามันไกลด้วยแล้วมั้งครับผมเพราะ
หน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปตามซอยสุขสบาย 1 เข้าสู่ถนนบางบอน 3 ถนนเพชรเกษม
54 กิโล
69
54เกือบ60อะครับผมนะโอเคครับต้องทำใจตรงนี้หน่อยก็คือว่าตอนนี้มันค่อนข้างเย็นแล้วนะครับผมก็ตามจริงเนี่ยก็คือว่าคนพื้นที่เขาคงไม่อยากไปแล้วเขาอยากจะซอยให้ถึงประมาณเที่ยงคืนไปเลยครับจะได้ไม่ต้องตีปากกลับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็สำหรับผมทำไมผมรับเพราะผมร้อนเงินครับ <laughs> ร้อนเงินตัวเดียวเลยบอกไว้ก่อน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ตัวอย่างเสื้อนะครับผมก็เดี๋ยวเราเดินทางกันไปเลยดีกว่านะครับก็น่าจะประมาณ50 กิโลอ่ะปัดไป50 กิโลตอนนี้ก็แดงเถือกเลยครับแดง <laughs> แดงเลยตัดเข้าเมืองด้วยครับ โอเคครับผมโอ้ไกลเลยน่าจะมีงานหัวใจผมอยู่แถวๆนี้นะขอให้มีแล้วกัน ตอนนี้ผมก็อยู่ประเวศนะครับส่งเสร็จแล้วเมื่อกี้เนาะอันนี้เครื่องอะไรพี่
มี10 T Pro ครับ
มี10 T Pro เลยนะครับผม ก็ลองเทสนะก็ถามพี่เขาแล้วนะพี่เขาบอกไปได้หมดแต่อย่าลั่นงานหัวใจแล้วกัน พี่เขาน่าจะมีเยอะนะ นี่เห็นไหมครับ236นะฮะก็ดูไว้นะครับก็น่าจะเป็นสตาร์เนาะกดอย่างนี้ผมก็เสียวๆเหมือนกันนะต้องล็อกเขตไหมพี่
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้อง
ไอรู้สึกว่าดอกตรงนี้มันคือดอกไม้นะพี่แต่ก็ไม่ไกลจากประเวศใช่กดประเวศได้ดอกไม้แล้วก็ราชาเทวะครับฝั่งถนนกัน
ดอกไม้อ่ะ แล้วไอ้ตรงเนี้ยเขตประเวศแต่ว่ามันถ้ามันขึ้นอะไรมาให้ผมกดอะไรบ้าง
ใช่ครับประเวศราชาเทวะแล้วก็ดอกไม้
ดอกไม้
แต่ราชาเล็งๆหน่อยนึงนะ จะมีลั่นๆอยู่
อ๋อก็คือดอกไม้ขึ้นมาก็กดได้ใช่ไหม โอ้นี่ไงครับนี่ไง3 กิโลเมื่อกี้เห็นไหม
นั่นแหละประมาณนั้นแหละพี่
3 กิโล
มีไกลทุกเขตนะครับประเวศพวกเนี้ย สามารถลั่นได้หมดเลยพี่
เพราะว่าวันที่10นี่ก็ ที่เหี้ย230นะพี่
แต่รับไกลไหมครับ
ไม่ไกลไม่ไกล
อ๋อไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยทำไมไม่เป็นงานเรา ทำไมไม่เป็นของเรา เชี่ยน่าจะเทวะน่าจะไม่ไกลหรอกมั้งพี่
ไม่ไกลพี่
ดอกไม้อ่ะมันขึ้นดอกไม้อ่ะ
วงแหวนอ่อนนุชแถวนี้แหละครับ เผื่อๆตรงนี้ปะผมเข้าไปอยู่เมื่อกี้
ตรงนี้เหรอ ป่ะ อะไรอะทำไมไม่ใช่ไอดีเราอะ <laughs> เฮ้ยทูไปสะพานสูงนะสะพานสูงอ๋อสะพานสองสะพานสองถ้าผมจำไม่ผิดผมน่าจะมีหัวใจอยู่อาจจะฟุกๆได้นะก็ดีใจกับพี่เขาด้วยนะครับ
สะพานสองสะพานสอง
โอ้โหกดนิ่มมากอ่ะ เครื่องน่าจะแรงพอตัวนะครับคือตอนแรกตัดสินใจว่า
ครับมาไลน์แมน
จะกดดีหรือเปล่าแต่ว่าก็ <laughs> โอ้สุดๆนะครับ นะครับผมตรงนี้ก็ผมถามพี่เขาเขาบอกว่ามันจะขึ้น ราชเทวีปะ ราชเวศอะไรสักอย่างครับแล้วก็จะขึ้นดอกไม้แล้วก็ขึ้นประเวศนะครับ ก็ประมาณ3เขตนี้นะก็เปิดทุกเขตนะครับผม นะถ้าเรากดพลาดก็เป็นความผิดของเราเพราะเป็น ID เรานั่นเอง
KFC อ่ะ
เต็มซะแล้ว <coughs> โอ้มาปุ๊บก็โดนซะแล้วครับผม สุดท้ายก็ได้ครับ เกือบชั่วโมงหนึ่ง เอ้ยไปไหนเนี่ย อันนี้บอกตามจริงนะผมไม่รู้นะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่ถิ่นนะ อย่าบอกไปรับไกลนะ โอเคครับผม ไหนเอ่ย
มุ่งหน้าทางใต้ไปยังถนนสุขาภิบาล2 ซอย 2 แล้วเลี้ยวหักศอกไปทางซ้ายเข้าสู่ถนนสุขาภิบาล 2ซอย 2
โอเคครับผมไปเถอะ ดูไปก็ไม่รู้เรื่องหรอกไปตามแผนที่นี่แหละตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับผมนะก็ จากที่ผมดูนะอันนี้อาจจะไม่ใช่นะครับก็ ฟังไว้เฉยๆแล้วกันนะครับเพราะว่าตรงนี้ผมไม่เห็นนะ มีเขียนว่าเป็นไลน์แมนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็น่าจะเข้ากันเยอะครับฝั่งตรงข้ามก็มีอีกไหมมา เยอะเลยครับร้านก็น่าจะมีร้านสัก 2-3 ร้านเข้าฝั่งนี้ก็ น่าจะมีเข้าแหละครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือเริ่มปิดแล้วนะ เริ่มปิดแล้วตอนนี้ประมาณ กี่โมงเอ่ย ประมาณ 2 ทุ่มจะ 3 ทุ่มเราเห็นไหมนะครับผม 2 ทุ่มจะ 3 ทุ่มแล้วนะก็ร้านเริ่มปิดแล้วนะเดี๋ยวเขาขอดูสักประมาณถึง 5 ทุ่มแล้วกันนะครับโอเคนะครับผมว่าผมตอนนี้ผมจะกดได้ไหม <laughs> โอเค เป็นโชคดีของเรานะครับที่เรามีกล่องเนาะก็จะมีโอกาสมากกว่าคนอื่นนะครับอย่างเช่น KFC เนี่ยจะช่วยเราได้เยอะมากเลยนะครับถ้าเรา <laughs> ไปไหนแต่ว่าถ้าเจอ KFC อย่างน้อยมันต้องได้อะใช่ไหมถ้านั่งหน้า KFC อะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าเห็นพี่ๆเขามานั่งก็มาซอยรอได้เลยครับยังไง KFC ก็ต้องออกอยู่ แถวนี้นะครับผมได้ลอง 2-3 ออเดอร์เห็นไหมมันจะบั๊กทางนะครับก็คือว่า ยังไงอะเรากลับรถตรงนี้ได้ใช่ไหมแต่ว่าในแผนที่มันไม่สามารถกลับได้มันก็เลยพาไปเรากลับไกลนะฮะ ตัวนี้ก็คงเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมนะเพราะว่า โอ้โหอยู่ไกลบ้านมาก ประมาณ60 กิโลนะ <laughs> ตัวนี้ก็คงตัวสุดท้ายนะแต่เรามาดูกันนะครับว่ามันจะได้ไปไหนนะ เชี่ย <coughs> ไปไหนนะครับเนี่ยโอ้โห
มุ่งหน้าทางใต้ไปยังถนนสุขาภิบาล 2 ซอย 2แล้วเลี้ยวหักศอกไปทางซ้ายเข้าสู่ถนนสุขาภิบาล2
อ๋อใกล้ๆหน่อยครับ หรือว่าไกลครับ
ซอย2
อืม
เลี้ยวหักศอกไปทางซ้ายเข้าสู่ถนนสุขาภิบาล2 ซอย2แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสุขาภิบาล2
ไงล่ะผมบอกแล้ว KFC ช่วยเราได้เสมอนะ ถ้าไม่มีไม่รู้จะกดที่ไหนจริงๆก็ KFC นั่นแหละครับผม เพราะว่าแบตก็หมดแล้วด้วยไม่มีแล้วครับแบตหมดแล้ว แล้วก็ตอนนี้มันก็ประมาณ สี่ทุ่มครึ่ง นะครับผม เดี๋ยว เพราะถ้าไม่กลับตอนนี้ก็น่าจะไกลมากอ่ะเปื่อยอ่ะเปื่อย นะครับผม เพชรเกษม69เพชรเกษม69กี่กิโลเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม41กิโลนะครับ โอเคก็พอได้ กลับกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวตัดภาพไปเลยนะครับ
ก็เห็นกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมมาสรุปอีกสักนิดนึงนะครับผมสำหรับตัวส่วนตัวผมนะครับประเวศแถวสุขาภิบาลนะครับก็คือการกลับรถอะครับถ้ามันอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะฝั่งหนึ่งขึ้นเป็น ประเวศปะนะครับผมที่มันมีถนน8เลนนะครับผมนะก็ซวยหน่อยนะครับ <laughs> ซวยหน่อยนะครับถนน8เลนอะไรเงี้ยเพราะกว้างมากใหญ่มากแล้วก็บักทางอะครับบักทางคือว่า ถนนมันมี4เลนใช่ไหมแต่ว่า4เลนเนี่ยแต่มันไม่มีเกาะกลางเข้าใจไหมครับไม่มีเกาะกลางมอเตอร์ไซค์สามารถตัดผ่านได้มันก็จะอันตรายสำหรับเรามากขึ้นนะครับเพราะมันไม่ใช่ที่กลับรถนะโอเคครับแล้วก็เรื่องการกดงานนะก็ ยิ่งดึกที่อื่นมันก็น้อยตรงนี้มันก็น้อยเหมือนกันครับไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ เรื่องการกดงานก็ พอๆกันครับอันนี้บอกจริงๆคือพอๆกันนะฮะผม ก็วาร์ปทุกเขตอยู่แล้วครับนะก็จะเห็นอยู่ว่าผมกดตัวติดตัวที่4อย่างเงี้ย บางทีก็ติดตัวที่2เงี้ย ประมาณนี้นะครับผม ก็ยากทุกเขตแหละกด <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปตะลุย เขตไหนได้นะครับเดี๋ยวจะเอามาแชร์ก็คือว่าที่จะไปตะลุยได้ต้องได้ตัวใหญ่ไปเขตนั้นนะครับนะเพราะว่าถ้าไม่ได้ตัวใหญ่ผมก็ไม่ตีเปล่าไปนะครับอันนี้เขาบอกไว้ก่อนนะโอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผม